ดวงการเงินของชาวราศีตุลในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ในเดือนมีนาคมนี้การเงินของเราจะเป็นอย่างไร โชคลาภของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึงการเสริมดวง จะเสริมดวงอย่างไรให้การเงินและโชคลาภของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะมาดูดวงนะก็ขออาราธนาบารมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ ครูบาอาจารย์ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดดวงชะตาของทุกท่านที่เข้ามาดู และขอเป็นพลังใจ เปิดดวงชะตาให้ทุกท่านได้รับคำตอบไขข้อสงสัยได้ทุกประการเทินการเงินของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูในเรื่องของอดีตดูซิว่าในเรื่องของการเงินเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะไพ่ขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจ ในเรื่องของรายจ่าย ในเรื่องของรายรับต่างๆ มีการวางแผนที่ดี มีการตัดสินใจในการใช้จ่ายต่างๆ ให้มันรุ่ร่วงไปด้วยดีนะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงอะไรอย่าง แต่มันก็ผ่านพ้นมาได้นะ ในเรื่องของความลำบากใจก็ดี ในเรื่องของการจัดการเรื่องของการเงิน ปัญหาต่างๆมันรุ่ร่วงไปได้ด้วยความรู้ความสามารถของตัวเรา เพียงแค่ว่าเราอย่าไปคิดอะไรเยอะมาก กับสิ่งที่ผ่านมาก็เพียงพอนะครับ เพราะมันเกิดขึ้นในปัจจุบันของตัวเราในเรื่องของความกลัว กลัวในเรื่องรายจ่าย กลัวจะใช้จ่ายออกไปแล้วมันเกิดปัญหากับตัวเรา เกิดปัญหากับจิตใจของตัวเรามากยิ่งขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะมองเห็นสิ่งเหล่านี้อย่างไร แล้วก็มีจัดมีการจัดการแบบไหนในปัจจุบันนะครับ ก็ต้องมีความกล้าที่จะค่อยๆขจัดปัญหาขจัดสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นอย่างไรมากกว่านะ อนาคตให้ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราจะไปยอมแพ้ในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ให้อภัยตัวเองในปัจจุบันให้มันดี ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตก็ตาม เรื่องของเกิดขึ้นในปัจจุบันก็ตาม ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการอย่างไร เราจะแก้ไขทิศทางอย่างไรมากกว่า ปัญหาอาจจะเยอะกว่าเดิมในอดีต แต่ว่าในปัจจุบันมันอาจจะต้องมีการใช้ความเข้มแข็ง แล้วก็ใช้สติปัญญาในการจัดการแก้ไขให้มากยิ่งขึ้น ในเรื่องต่างๆมันจึงจะทำให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ เรามาดูซิว่าในเรื่องของปัจจุบันมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างในเรื่องของการเงิน ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราต้องเฝ้าดูในเรื่องของการเงินรายรับรายจ่ายต่างๆให้มันสมดุลให้มากที่สุด เพราะว่ามีเรื่องรายจ่ายบางอย่างที่เราไม่คาดคิดคาดฝันที่มันอาจจะบังเกิดขึ้นได้ในปัจจุบันที่เราต้องมีการดูแลมีการปรับในเรื่องรายจ่ายต่างๆ ที่เราอาจจะใช้จ่ายตามใจจนเกินไปในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องมีการควบคุมดูแลในเรื่องของการเงินของตัวเองให้เรียบร้อย เพื่อจะไม่ให้จ่ายเกินตัวเกินไปหรือเกิดรอยรั่วที่มันจะเกิดขึ้นได้ทั้งปัจจุบันและก็อนาคตได้เลยดังนั้นแล้วเนี่ยหากเรามีการแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินให้มันไปทิศทางที่ดีเนี่ยมันทำให้เราไม่ต้องมานั่งทุกข์ร้อนมานั่งลำบากใจในอนาคตและปัจจุบันถึงแม้ว่ามันจะเหน็ดเหนื่อยมันจะรู้สึกแย่มันจะรู้สึกแบบเอ้ยมันอยากที่จะใช้ตามใจตัวเองในบางเรื่องบางอย่างมันก็เลยอาจจะต้องมีการปรับใจตัวเองก่อนอย่างแรกนะอดเปรี้ยวไว้กินหวานเพื่อจะเก็บเงินเก็บทองเอาไว้เพื่อเหลือเพื่อจ่ายในอนาคตหรือมีการไปใช้ต้องใช้หนี้ให้มันเสร็จสรรพให้เรียบร้อยในปัจจุบัน เพื่อที่จะให้มีการเงินที่ดี เพื่อที่จะนำไปลงทุนอย่างอื่นต่อยอดการเงินในอนาคตได้ด้วยเช่นกัน ในเรื่องของการเงินเนี่ยถามว่ามันดีไหมมันโอเคไหมมันก็ยังอยู่ในฐานที่มันยังโอเคอยู่ แต่ว่าตัวเราเองก็ต้องมีการปรับนะในเรื่องของใจของตัวเราก่อนเป็นอันดับแรก เมื่อเราปรับใจแล้วเนี่ยในเรื่องของสติปัญญา ในเรื่องของการจัดการแก้ไขมันจะได้ไม่ใช้จ่ายตามอารมณ์ตัวเองจนเกินไปนะ ก็ต้องระวังเรื่องเหล่านี้ เพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างเราใช้จ่ายตามอารมณ์มากเกินควรเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเกิดผลเสียกับเราค่อนข้างมากนะครับ เราดูซิว่าและโชคลาภล่ะมีไหมดูซิ เรื่องของโชคลาภมีโอกาสนะครับ แต่ก็ต้องปรับใจไพ่ขึ้นว่าต้องไปขอพรนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระพุทธรูป ดังนั้นอาจจะมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องนะกับดวงของตัวเราที่เกี่ยวกับพระประจำวันเกิดก็ดี พระประจำจังหวัดก็ดี พระใกล้บ้านของเราก็ดี อาจจะมีพลังงานบางอย่างที่เรามีความผูกพันนะเกี่ยวกับ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดสิ่งต่างๆที่เราติดอยู่เป็นพลังงานที่ทำให้เราปลดในเรื่องของเรื่องของโชคลาภมากยิ่งขึ้น ก็ต้องไปดูนะในเรื่องของความที่เฮ้ยเราเข้าวัดวางวัดวันหนึ่งนะวัดหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกดี วัดหนึ่งทำให้เรารู้สึกมีความสุข วัดหนึ่งทำให้รู้สึกผูกพันเนี่ยอาจจะไปขอพรแล้วมีพลังงานบางอย่างให้เกิดโชคเกิดลาภเกิดเงินเกิดทองเกิดทรัพย์มากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของโชคลาภมันก็มีโอกาสค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ขึ้นอยู่กับบุญแล้วก็บารมีของแต่ละบุคคลที่จะส่งเสริมให้เกิดโชคเกิดลาภมากยิ่งขึ้นในห้องช่วงนี้ก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ก็แล้วกันอาจจะเข้าไม่ต้องคิดอะไรมากอาจจะเข้าวัดเข้าวาทำบุญก็ได้เพื่อเสริมในเรื่องของโชคลาภของเราหรือว่าได้รับมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับก็อาจจะถูกหวยรวยเบอร์บ้าได้บ้างนะเป็นสิ่งที่เราได้รับพลังงานเหล่านั้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำในห่วงช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสแต่ก็อย่าไปคิดเยอะนะครับบางทีคิดเยอะมันกลับกลายเป็นกิเลสแล้วมันทำให้ ยั่วยุนะในอารมณ์โดยความรู้สึกของเรามันก็มีโอกาสที่จะสูญเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องได้ด้วยเช่นกันนะครับเราดูซิว่าเราควรเสริมดวงอย่างไรนะในเรื่องของเงินและโชคลาภได้บ้างไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการสร้างโอกาสเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของเทพเทวานะที่ปกปักรักษาอยู่บ้านเราก็ดีหรือไปสถานที่มงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามเทวสถานนะก็จะคอยให้พลังงานให้กับเรามากยิ่งขึ้นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาไพ่ขึ้นว่า พระราหูเนี่ยหมายถึงเรื่องของปัญหาต่างๆในเรื่องของการเงินมันก็อาจจะมีแล้วก็เข้ามาให้เรารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีได้บ้างแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะขึ้นอยู่กับการที่เราอาจจะต้องไปไหว้เกี่ยวกับพระราหูเพื่อปัดเป่านะโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งต่างๆที่มันมาในจิตใจของตัวเรานะโรคทางใจโรคทางจิตวิญญาณนะเราก็เป็นในเรื่องของการเงินของตัวเรา มันปัดเป่าออกไปนะสามารถปัดเป่าออกไปได้มันเป็นสิ่งที่มันเข้ามาเป็นปัญหาในชีวิตของตัวเราหรือเราสามารถที่จะไปอธิษฐานจิตกับพระแม่อุมาได้ด้วยเช่นกันเพื่อจะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะแล้วก็หมดเคราะห์ต่างๆภัยอันตรายต่างๆก็จะปัดเป่าออกไปได้ด้วยเช่นกันนั้นก็เสริมทั้งสององค์นะเพื่อจะให้เรามีพลังอำนาจมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะทำอะไรมันก็เป็นได้ดั่งใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดูซิว่าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับเราไพ่คิดว่าให้พยายามตอบนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกว่า ให้เราพยายามต่อในสิ่งที่เราทำในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการพยายามในเรื่องของการเงินก็ดี ในเรื่องของการกระทำของตัวเราก็ดี ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะจิตใจแล้วเราก็สร้างทุกอย่างให้มันดียิ่งขึ้นก็แล้วกัน ในเรื่องของการมีพลังใจมากยิ่งขึ้นในการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วย หัวใจด้วยความรู้สึกด้วยพลังใจของตัวเรานี่แหละจะบังเกิดผลสำเร็จตามจิตตามใจของตัวเรา เมื่อเราคิดที่จะทำอะไรนะ เมื่อจิตใจตัวเราดีด้วย มีพลังใจแล้วก็มีพลังความคิดของตัวเรา ในเรื่องความสำเร็จในเรื่องของการเงินมันก็บังเกิดขึ้นได้นะ ให้เอาชนะจิตใจตัวเอง ให้ได้ด้วยดีนะครับ เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยช่วยเหลือแล้วก็ดูแลนะ รักษาจิตนะ รักษาใจของตัวเราเอาไว้ก็พอเรื่องของพลังอำนาจ เรื่องของความสำเร็จมันจะบังเกิดขึ้นด้วยใจของตัวเราที่ริเริ่มหรือทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นได้ด้วยใจของเรานะครับ ไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของการที่เราไม่ต้องไปฟังคำใครเยอะในห้วงช่วงนี้นะ ในเรื่องของการจัดการเรื่องต่างๆ มันจัดการได้ด้วยตัวเรา เพราะเราเองที่จะรู้ถึงปัญหาต่างๆที่มันบังเกิดขึ้น และโอเคอาจจะน้อมรับในเรื่องของ ฟังในเรื่องของผู้คนที่แนะนำเราแต่ว่าเราก็ต้องค่อยๆมากลั่นกรองแล้วก็นำมาปฏิบัติในส่วนที่เรารู้ว่าปัญหาเกิดขึ้นจากอะไร แล้วก็แก้ไขให้เรียบร้อย ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินและโชคลาภในห้องช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต้องขจัดและเผชิญปัญหาต่อสู้ปัญหาและจะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยตัวของเรานะครับ เลข Lucky Number หรือเลขมงคลของชาวราศีตุลดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็เลขหนึ่ง เลขสอง เลขหก เลขหนึ่ง เลขสอง เลขหกเนี่ยเป็นเลข Lucky Number ของเราในช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับ ก็จะมีพลังงานที่ดีนะ เทพเทวาคอยหนุนหลัง หนุนพลังงานให้เราเกิดความสำเร็จที่ดีมากขึ้น คิดอะไรก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ ดังนั้นเป็นการเสริมพลังงานของตัวเราให้มีความกล้าให้มีความสุขที่ดีมากยิ่งขึ้น ให้เรานำเลขเหล่านี้นะครับ เอาไว้ในเรื่องของการทำไวเปอร์ก็ดี การจด ใส่กระดาษเล็กๆก็ได้นะ ไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือติดตัวของเราไป ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามก็จะเกิดความสำเร็จเกิดความกล้ามากยิ่งขึ้น และเกิดความสำเร็จด้วยตัวของเราเองได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นพลังใจให้นะครับ